สำหรับคลิปนี้จะพามาดูหมูสายพันธุ์เปียแตรงนะครับ ให้ดูลักษณะ รูปร่างของเขานะครับ นี่นะครับ ให้ดูบั้นท้ายของเขานะครับ ถ่ายค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะหมูมัน ตามมาแทะตลอดเลยนะครับ โอเคนะครับ แทะขา ฝั่งนี้จะเป็นพอตเบลลี่หรือว่าหมูแคระเวียดนามนะครับ